ช่วงดิจิทัล สี่จุดศูนย์ โดย ดร.สราวุฒิ ทองศรีคำ ก้าวเดินไปอย่างมั่นคงกับ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับสู่รายการ ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ กับผมอาจารย์หนุ่มสราวุฒิ ทองศรีคำ เราจะกลับมาพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ รายการ ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ เนี่ยนะครับก็จะพาคุณผู้ฟังไปรับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีแล้วก็การใช้ชีวิตของเราให้ทันในยุคดิจิทัลกันนะครับสำหรับเรื่องราวที่ผมนำมาฝากคุณผู้ฟังในรายการในวันนี้นะครับก็คงจะไม่มีเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีเรื่องไหนที่จะร้อนแรงไปเท่ากับเรื่องของพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลประจำพุทธศักราชที่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วนะครับซึ่งเขาก็ได้ประกาศให้เริ่มใช้พร้อมกันเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับซึ่งโอ้โหก็เป็นประเด็นที่คุยกันในโซเชียลมีเดียมากมายเลยว่ากฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมันจะคุ้มครองไปถึงในระดับไหนและเราเนี่ยนะครับซึ่งในทุกวันนี้ใช้ชีวิตกันอยู่ในโลกของโซเชียลมีเดียจะทำอะไรได้บ้างเช่นไปถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเองอย่างสถานที่ท่องเที่ยวหรือไปเที่ยวไหนมาไหนไปดูกีฬาจะถ่ายรูปเอ๊ะหรือบางทีเนี่ยนะครับอยากจะเซลฟี่ตัวเองอย่างที่สาธารณะต่างๆเนี่ยนะครับแล้วติดใบหน้าของคนอื่นขึ้นมาเนี่ยมันจะผิดกฎหมายหรือเปล่านะครับวันนี้รายการ ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ มีคำตอบให้คุณผู้ฟังครับสำหรับพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยนะครับเขาก็เรียกกันย่อๆว่า พี ดี พี เอ นะครับซึ่งก็ย่อมาจาก Personal Data Protection Act นะครับซึ่งเป็นกฎหมายที่ว่าด้วยการให้สิทธิ์กับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลสร้างมาตรฐานการรักษาข้อมูลส่วนบุคคลให้ปลอดภัยและก็นำไปใช้ให้ถูกกับวัตถุประสงค์ตามคำยินยอมที่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยอนุญาตไว้นะครับโดยกฎหมาย พี ดี พี เอ เนี่ยนะครับได้ประกาศไว้ในราชกิจจานุเบกษาตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราชที่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็มีเหตุการณ์ต่างๆมากมาย เช่นเป็นเรื่องของความยังไม่พร้อมของคนที่ทำธุรกิจหรือคนที่ทำเว็บไซต์ต่างๆจึงได้ถูกเลื่อนแล้วก็มีผลบังคับให้ใช้อย่างแน่นอนแล้วนะครับเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมานี้เองโดยวัตถุประสงค์จริงๆของกฎหมายนี้นะครับคุณผู้ฟังเพราะทุกวันนี้ระบบดิจิทัลหรือว่าระบบเครือข่ายสังคมออนไลน์เนี่ยกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเราไปแล้วมีหลากหลายช่องทางเลยในการที่จะติดต่อสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมีแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆมากมายให้เลือกใช้โดยแต่ละช่องทางที่เราใช้งานเนี่ยก็จะมีการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของเราเอาไว้ด้วยนะครับเช่นชื่อนามสกุลอีเมลเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่หรือข้อมูลส่วนบุคคลอื่นๆตามแต่ที่เจ้าของแพลตฟอร์มนั้นๆเรียกขอข้อมูลเราคุณผู้ฟังนึกได้ไหมครับเช่นเราไปสมัครแพลตฟอร์มอย่าง Facebook YouTube หรือว่าไปสมัครสมาชิกเว็บไซต์ขายของออนไลน์ต่างๆ เขาก็มีการเรียกเก็บข้อมูลของเรา เช่น ชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์ อีเมล แล้วพอเราเข้าไปใช้งานเนี่ย มันก็มีโฆษณาต่างๆ ที่ส่งมาทั้งทางหน้าแพลตฟอร์มของเขาเอง หรือว่าทางอีเมลเนี่ยนะครับ และมันก็ยังเป็นที่มาของข้อมูลของเราเนี่ย เบอร์โทรศัพท์ของเราเนี่ย ที่ถูกขายเอาไปให้อย่าง call center ด้วยนะครับ ซึ่งมันก็ผิดวัตถุประสงค์ในการที่เราให้ข้อมูลส่วนตัวของเราไปนั่นเองนะครับ ทีนี้พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยก็จะมีบทบาทในการคุ้มครองแล้วก็ให้สิทธิ์ที่เราควรมีต่อข้อมูลส่วนบุคคลของตัวเราเอง รวมไปถึงเป็นการสร้างมาตรฐานของบุคคล หรือว่านิติบุคคลในการเก็บข้อมูลส่วนบุคคล รวบรวมข้อมูลส่วนบุคคล ใช้ข้อมูลส่วนบุคคล หรือเพื่อการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลก็ตามนะครับ ซึ่งล้วนเกี่ยวข้องกับพรบฉบับนี้ที่จะต้องปฏิบัติตาม ซึ่งหากผู้ใดหรือองค์กรใดเนี่ยไม่ปฏิบัติตามย่อมมีบทลงโทษทางกฎหมายตามมา ซึ่งบทลงโทษของทาง พี ดี พี เอ เนี่ยสำหรับผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามก็มีโทษทั้งทางแพ่ง และก็โทษทางอาญา และก็โทษทางการปกครองด้วยนะครับ เราก็พูดไปถึงเรื่องของวัตถุประสงค์ในการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลสำหรับผู้ประกอบการสำหรับเว็บไซต์ต่างๆ ทีนี้เนี่ยมันก็มีในส่วนของบุคคลธรรมดาในการใช้งานโซเชียลมีเดียอย่างเราด้วยนะครับ ซึ่งก็มีการพูดคุยกันใหญ่โตเลยนะครับว่าหากเราไปเซลฟี่หรือถ่ายรูปติดคนอื่นอย่างเงี้ยแล้วเอาไปโพสต์ Facebook เนี่ยโอ้ผิดกฎหมายด้วยนะครับหรือแม้แต่พวกร้านอาหารต่างๆที่เขาทำเป็นรีวิวถ่ายรูปคนมารับประทานอาหารในร้านค้าของเขาเนี่ยก็ถือว่าผิดกฎหมายอีกเช่นกันทีนี้เนี่ยมันมีเรื่องที่อลหม่านแล้วก็เข้าใจผิดเกี่ยวกับกฎหมายนี้สำหรับบุคคลทั่วไปอีกเช่นกันนะครับมาดูกันดีกว่านะครับว่าเรื่องราวที่คนมักเข้าใจผิดเกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมีอะไรบ้างและคำตอบมันคือยังไงผิดจริงหรือเปล่านะครับโดยทางเว็บไซต์แบไตเขาก็ได้สรุปไว้ดังนี้นะครับข้อแรกนะครับก็คือการที่เราไปถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอแล้วไปติดคนอื่นเข้ามาเนี่ยโดยเจ้าตัวไม่ยินยอมผิดกฎหมายนี้ไหมนะครับการที่เราทำอย่างนี้นะครับถ้าหากเป็นการถ่ายติดเฉยๆไม่ผิดนะครับแต่จะผิดก็ดูที่วัตถุประสงค์ของการนำภาพเอาไปใช้งานว่าเป็นการเอาไปโพสต์ Facebook ส่วนตัวหรือเป็นการใช้แสวงหาผลกำไรทำให้ผู้ที่ถูกถ่ายติดไปด้วยเนี่ยเสียหายหรือเปล่านะครับสองข้อเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ฟังก็คือเราเนี่ยเอาไปใช้หาผลกำไรหรือเปล่านะครับเช่นเราไปรับประทานอาหารที่ร้านค้าแล้วเจ้าของร้านเนี่ยก็ถ่ายรูปอาจจะถ่ายภาพกว้างๆของร้านเขาแล้วก็ติดรูปเราไปด้วยที่กำลังรับประทานอาหารแล้วก็ไปโพสต์ Facebook เพื่อที่จะโฆษณาร้านตัวเองอย่างเนี้ยถือว่าผิดนะครับนอกจากเราจะยินยอมซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็ต้องมาขออนุญาตเราก่อนนะครับซึ่งการขออนุญาตเนี่ยอาจจะมีการบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรด้วยนะครับ หรือทำให้ผู้ถูกถ่ายติดเนี่ยเสียหายหรือไม่นะครับ เช่นคนที่เขาไปรับประทานอาหารนั่นน่ะเขาไปโกหกทั้งบ้านมาหรือเปล่าว่าไปทำงานแต่จริงๆแล้วไปรับประทานอาหารกับใคร หรือว่าไปหลอกเจ้านายว่าไม่สบายแต่กลับไปมีรูปไปรับประทานอาหารที่ร้านหมูกระทะอะไรอย่างนี้นะครับ อย่างนี้เนี่ยเขาก็เสียหายนะครับ ดังนั้นในกรณีเนี่ยผิดแน่นอนนะครับ ข้อที่สองนะครับ ถ้ามีการนำรูปหรือว่าคลิปวิดีโอที่ติดภาพของคนอื่นเนี่ยไปโพสต์ใน Facebook โดยเจ้าตัวไม่ยินยอมเนี่ยผิดกฎหมายนี้ไหมคำตอบนะครับของคำถามนี้ก็คือในกรณีที่เอาไปใช้ส่วนตัวแต่ถ่ายติดคนอื่นมาบ้างแต่ไม่เกี่ยวข้องกับผู้ที่ถูกถ่ายก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีความผิดนะครับแต่ถ้าในกรณีที่ถ่ายติดคนอื่นไปแล้วแล้วเอารูปนั้นน่ะมาดิสเครดิตคนที่ถูกถ่ายติดทำให้ได้รับความเสียหายหรือเอามาแสวงหาผลกำไรก็ไม่ใช่การใช้เพื่อการส่วนตัวแล้วนะครับวัตถุประสงค์แบบนี้มันเปลี่ยนไปแล้วแบบนี้เนี่ยผิดนะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่โอ้โหมีดราม่ากันในโซเชียลมีเดียมากมายเลยนะครับว่าถ้าหากเป็นกล้องวงจรปิดแล้วไม่ติดป้ายเตือนเนี่ยผิดกฎหมายหรือเปล่านะครับคำตอบของคำถามนี้นะครับคุณผู้ฟังถ้าหากกล้องวงจรปิดนั้นน่ะอยู่ในบ้านจะเป็นข้อยกเว้นส่วนตัวในเรื่องของที่พักอาศัยไม่ต้องติดป้ายบอกว่ามีกล้องอยู่ตรงไหนบ้างเพราะเราใช้เพื่อปกป้องผลประโยชน์ส่วนตัวในการปกป้องทรัพย์สินของเราแต่ถ้าเป็นอาคารสำนักงานหรือว่าที่สาธารณะเนี่ยซึ่งกล้องเขาก็จะบันทึกกิจกรรมทุกอย่างที่เราทำก็ต้องติดป้ายกำกับไว้ด้วยนะครับว่ามีกล้องติดอยู่ถ้าคนที่ไปทำกิจกรรมอะไรในบริเวณที่มีป้ายติดกล้องเนี่ยนะครับก็ถือว่ายินยอมว่ากิจกรรมที่เราไปทำณที่สาธารณะนั้นน่ะจะถูกบันทึกไว้แต่ก็ยังมีข้อยกเว้นสำหรับสถานที่เกี่ยวกับความมั่นคงของรัฐเช่นบริเวณหวงห้ามค่ายทหารก็ไม่จำเป็นที่จะต้องติดป้ายบอกนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับหากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยต้องให้ความยินยอมทุกครั้งก่อนนำข้อมูลไปใช้เนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าซึ่งก็อย่างที่ว่านะครับในกรณีของการติดกล้องที่มีป้ายเตือนเนี่ยเช่นในงานคอนเสิร์ตสถานที่สาธารณะต่างๆเช่นห้างการเข้าไปทำกิจกรรมในบริเวณนั้นเนี่ยก็เป็นการแสดงความยินยอมว่าเราเนี่ยพร้อมที่จะถูกบันทึกภาพในกล้องวงจรปิดนั้นไปแล้วแต่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะไปแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ว่าไม่ต้องการที่จะถูกบันทึกให้เขาปิดกล้องนะครับ สรุปง่ายๆเลยสำหรับบุคคลธรรมดาอย่างเราเนี่ยการที่เราเผลอไปถ่ายรูปหรือว่าถ่ายคลิปวิดีโอแล้วติดภาพของคนอื่นในที่สาธารณะอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วเราไปโพสต์ขึ้นใน Facebook อย่างเงี้ยผิดไหมคำตอบสำหรับข้อที่ทุกคนสงสัยกันอยู่เนี่ยให้ดูที่วัตถุประสงค์นะครับหากเราไปโพสต์ Facebook ส่วนตัวว่าเราไปเที่ยวที่นู่นที่นี่มาอย่างเงี้ยไม่ผิดนะครับแต่หากเราเป็นเจ้าของสถานที่ท่องเที่ยวเจ้าของร้านอาหารและเราไปถ่ายรูปลูกค้าโดยที่ไม่ได้รับความยินยอมแล้วเอาไปโพสต์ในเพจของร้านอย่างเงี้ยถือว่าเราทำเพื่อแสวงหาผลกำไรอย่างเงี้ยเนี่ยผิดแน่นอนนะครับ และในประเด็นที่สองก็คือการที่เราถ่ายรูปติดเขาแล้วไปโพสต์เนี่ยมันก่อให้เกิดความเสียหายกับเขาหรือเปล่า เช่นไปทำให้โดนครอบครัวเนี่ยจับได้ว่าแอบหนีมาเที่ยวนะ หรือว่าไปทำให้โดนเจ้านายจับได้เนี่ยว่าแอบไปเที่ยวนะ ไม่ได้ไม่สบายอยู่กับบ้านนะครับ อย่างนี้เนี่ยเขาเสียหายแน่นอน ดังนั้นเนี่ยผิดนะครับ สรุปง่ายๆนะครับ ก็คือห้ามเอาไปใช้แสวงหาผลกำไร และอย่าไปทำให้เขาเสียหายเท่านั้นเองนะครับ คุณผู้ฟัง และนั่นนะครับก็เป็นสาระน่ารู้ดีๆที่ผมนำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้ สำหรับวันนี้เวลาของรายการ ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ ก็หมดลงแล้วครับ คุณผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามรับฟังรายการได้ใหม่ทุกสัปดาห์ สำหรับวันนี้เวลาของรายการ ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ ก็หมดลงจริงๆแล้วครับ ผมอาจารย์หนุ่มสราวุฒิ ทองศรีคำ สวัสดีครับ
ช่วงดิจิทัล สี่จุดศูนย์ โดย ดร.สราวุฒิ ทองศรีคำ ก้าวเดินไปอย่างมั่นคงกับ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์